เงื่อนไขในการสะสมแต้มกับบัตรสะสมแต้มของอมรพันธ์วิลล่านะคะ มี 6 ข้อที่นักสะสมควรรู้ไว้ เริ่มข้อที่ 1 นะคะ ทุกยอด Pay in 3,500 บาทจะได้ 1 แต้มสะสม โดย 1 แต้มสะสมก็จะได้มาเป็น 1 หน้าหมีในบัตรสะสมแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าได้อีก 3,500 บาท ก็จะได้เป็น 2 หน้าหมี 3 หน้าหมีไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งลูกค้าสะสมได้ถึง 6 หน้าหมี จนขึ้นคำว่าเคลียร์ ก็จะได้เป็นบัตรกำนัลออกมาแบบนี้เลยก็คือเป็นบัตรสีฟ้าหรือบัตรสีม่วงนะคะ คละกันไปค่ะ สลับกันไปขึ้นอยู่กับว่าแต้มถัดไปจะได้เป็นบัตรสีอะไรนะคะ แล้วก็ของรางวัลนะคะที่ลูกค้าจะได้รับ ก็ถ้าลูกค้าสะสมได้ถึง 6 แต้มเมื่อไหร่ปุ๊บ จะได้เป็นบัตรกำนัลมา 1 ใบ สีฟ้าก็สามารถแลกได้เป็นบ้านสตูดิโอมูลค่า 4,500 บาทได้เลย แต่ถ้าลูกค้ายังไม่แลกรับบ้านพักนะคะ สามารถสะสมต่อได้อีกนะคะ โดยการสะสมต่อนี้ต้องขึ้นอยู่กับระยะเวลาของตัวบัตรกำนัลด้วยนะคะ ว่าต้องไม่เกิน 1 ปี บัตรใบแรกถ้าลูกค้าได้สีฟ้ามาอีก 1 ใบ แล้วก็ได้สีม่วงมาอีก 1 ใบ รวมเป็น 2 ใบใช้คู่กันนะคะ ใช้คู่กันจะสามารถแลกได้เป็นบ้านซูพีเรียนะคะ มูลค่า 5,990 บาทได้เลย แต่ถ้าลูกค้ายังไม่แลกอีกนะคะ ยังสะสมต่อ จนได้มาเป็น 3 ใบก็คือมีสีฟ้า 1 ใบ สีม่วงอีก 2 ใบนะคะ ใช้รวมกันนะคะ 3 ใบ จะสามารถแลกได้เป็นบ้าน Big Family L พักได้ 6 คนมูลค่า 6,990 เลยก็ได้ แต่ถ้ายังไม่แลกนะคะ ลูกค้ายังสามารถเก็บได้นะคะ เก็บจนถึงกระทั่งสูงสุดก็คือบ้าน A1 Sea View ติดทะเลของเรามูลค่า 29,900 บาทได้เลยทีเดียวค่ะ ถัดมานะคะข้อที่ 2 ลูกค้าจะไม่สามารถนำยอดชำระของ2 Pay in มารวมกันได้ สงสัยใช่ไหมคะเป็นยังไง ก็คือ 1 Pay in มูลค่า 6,888 บาท อันนี้จะได้เท่ากับ 1 แต้มนะคะ เมื่อหาร 3,500 บาทแล้วจะได้ 1 แต้ม ส่วน 5,700 นี้ เมื่อหาร 3,500 บาทแล้วก็จะได้ 1 แต้มเช่นกันค่ะ ลูกค้าจะไม่สามารถนำ2 Pay in นี้มาบวกกัน เพื่อเท่ากับเพื่อรวมเป็นยอดใหญ่นะคะ แล้วได้ 3 แต้มแบบนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้เราไม่สามารถนำ Pay in 2 ใบนี้มารวมกันได้ค่ะ ก็คือให้แต้ม 1 Pay in ต่อ 1 แต้มเท่านั้นนะคะ ตามยอดที่ลูกค้าชำระมาเลย ก็คือหาร 3,500 บาทเท่านั้น ถัดมานะคะข้อที่ 3 ตัว LINE นะคะ เราไม่สามารถโอนย้ายแต้มนะคะ จาก LINE ของลูกค้าอีกท่านหนึ่งไปสู่อีกท่านหนึ่งได้ ดังนั้นอันนี้มันจะอยู่ในความดูแลของ LINE ลูกค้าเองนะคะ เมื่อลูกค้าได้รับแต้มสะสมแล้วก็แนะนำให้สะสมต่อไปเรื่อยๆนะคะ